ทำไมพี่อาถึงเลือกบริการจากแอปครับทั้งๆที่โชว์รูมแถวบ้านก็มี
อ่าฮะ เอ่ออันดับแรกเลยที่สำคัญก็คือส่วนลดดีกว่า
ครับผมโปรโมชั่น
ส่วนลดส่วน ใช่ส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นดีกว่าไม่ผิดหวังน้องแอปจะน้องแอปจะส่งรายละเอียด
ครับ
อ่าติดการการติดตามของรถที่เราสั่งกับน้องเนี่ยเหมือนกับรถเราอยู่ในสายตาแล้วก็อยู่ฝากไว้กับคนให้กับน้องเขาที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนี่คือ
ครับ ครับ
รู้รู้สึกอุ่นใจแล้วก็น้องเขา น้องเขาน่ารักบริการดีมาก
ขอบคุณนี้นะครับ แอป SKYACTIV นะครับกำลังจะเดินทางไปส่งรถให้กับลูกค้าที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปพบลูกค้า คลิปนี้นะเป็นรีวิวสำหรับลูกค้านะครับ ที่สนใจจะให้เราเนี่ยไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน แต่คลิปคลิปนี้นะครับเป็นลูกค้าเคสที่อยากได้รถยกเทรลเลอร์นะครับ ฝากไปที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ คือลูกค้าไปรับปลายทางเลย วิธีการนี้นะครับเราทำการส่งรถลูกค้าเนี่ยขึ้นเทรลเลอร์ไปเรียบร้อยแล้วจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยไปรับรถนะครับที่เส้นทางหลักนะครับของจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับตอนเช้าแอปนะครับก็จะบินตามไปหาลูกค้าเพื่อไปเซ็นเอกสารนะครับ ยังไงใครที่อยากให้แอปนะครับ ส่งรถแบบนี้เนาะขึ้นรถเทรลเลอร์ไปแบบนี้นะครับ เรามีบริการให้นะครับ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับ อยู่ที่ไหนทั่วประเทศนะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับ ยังไงติดตามชมคลิปนี้ด้วยนะครับ นี้แอปอยู่ที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ อยู่กับพี่อาร์มิสเตอร์คาวนะครับที่ภูเก็ตสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอบคุณก่อนนะครับพี่ที่ไว้วางใจในการบริการให้แอปนะครับ อันนี้เลยแอปขอถามพี่อาร์ก่อนเลยว่า ทำไมพี่อาร์ถึงเลือกบริการจากแอปครับ ทั้งๆที่โชว์รูมแถวบ้านก็มี
อ่าฮะ เอ่ออันดับแรกเลยที่สำคัญก็คือส่วนลดดีกว่า
ครับผมโปรโมชั่น
ส่วนลดส่วน ใช่ส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นดีกว่าดีกว่าในในพื้นที่ที่เราอยู่
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็พอ เอ่อ เจอน้องเจอน้องทาง YouTube พอดีว่าดูดูหาข้อมูลในมือถือแล้วเจอดู
ครับ
YouTube ของน้องเกี่ยวกับเอ่อเอ่ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ซึ่งเราต้องการหาข้อมูลตรงนี้
ครับผม
แล้วเจอ YouTube ของน้องแล้วก็เปิดเปิดเปิดดูก็ก็เอ๊ะน่าสนใจก็เลยติดต่อน้องไปแล้วก็ได้ได้ได้ข้อมูลของส่วนลดโปรโมชั่นอะไรที่มันมากกว่ามันดีกว่าของในพื้นที่ก็เลย
ครับ โอ้ โอ้
ก็เลยจัดการเลยเอานี่แหละเซลล์คนนี้แหละเออ
ขอบคุณครับ ถ้าอย่างนั้นพี่อาร์มีอะไรจะฝากถึงคนที่ดูอยู่ทางบ้านตามทั่วประเทศเลย ที่สนใจรถซื้อรถกับแอปฝากบอกอะไรให้เขาดีครับผม
อือฮึ ไม่ผิดหวังน้องแอปจะน้องแอปจะส่งรายละเอียด
ครับ
ติดการการติดตามของรถที่เราสั่งกับน้องเนี่ยคือน้องเขาจะเขาจะติดต่อเขาจะ contact ผ่านทางไลน์การโดยการถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับรถของของเราที่เราสั่งอะนะว่าเออไปถึงไหนแล้วขั้นตอนทำอะไรทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับผม
ถ่ายรูปผ่านไลน์
ครับ
ถ่ายวิดีโอส่งผ่านไลน์ให้เราให้ให้เราซึ่งเป็นเจ้าของรถอะนะอุ่นใจ
ครับ ให้สบายใจเนาะเพราะแอปจะเข้าใจใจเขาใจเราใจลูกค้าเนอะเหมือนเราเป็นคนซื้อรถ
สบายใจ ใช่ก็ก็ ใช่คือคือคือมันเหมือนกับรถเราอยู่ในสายตาแล้วก็อยู่ฝากไว้กับคนให้กับน้องเขาที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนี่คือ
ครับ ครับ
รู้รู้สึกอุ่นใจแล้วก็น้องเขาน้องเขาน่ารักบริการดีมากคือคือคือติดติดตามงานให้เราแทนแทนเราได้ตลอด
ขอบคุณครับ ครับ
เป็นอะไรที่รู้สึกดีมาก
ครับก็ขอบคุณพี่อาร์ขอบคุณคุณคราว thank you very much นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
มาก ๆ เลยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจแอปมาบริการให้ลูกค้าถึงที่เลย วันนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตจริง ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงฝากคลิปนี้ไปด้วยเนอะเผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะออกรถกับแอปนะครับ ทั่วประเทศเลยชมคลิปนี้รับรองว่าไม่ผิดหวัง
ใช่ แนะนำเลยค่ะแนะนำน้องแอป
<laughs> ขอบคุณมากนะครับยังไงวันนี้
แนะนำเลย
สาม คนเราลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า
<laughs>
สวัสดีคร
ขอับคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับ